ดูดวงชาวราศีเมษ นางมาเตือน sixth sense ของคุณกลับมา ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ดวงชะตานี้จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง อัศวินขี่ม้าถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้หมดไปสิ้นนะปราบศัตรูให้เหี้ยมเตียน การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมหวังดังใจหมายเทวดาฟ้าดินโดนบันดาลโดนจิตโดนใจส่งมอบดวงแก้วมณี ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่เห็น พระราชาแห่งถ้วยนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนาดวงนี้จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน รับ sixth sense ของคุณกลับมาแล้วด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาท่านจะรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า ครับได้บอกกล่าวเล่าสิบ ได้รู้ภาวะจิตใจของคนอื่นนะมาดีมาร้ายจะได้รู้เพราะฉะนั้นไฮพิเชษตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาของเก่าของท่านกลับมาจัดหนักจัดเต็ม เทพเทวดาฟ้าดินโดนบันดาลโดนจิตโดนใจดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคการส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มตกตำแหน่งเดอะซันปักธงรอชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยบุญกุศลวาสนามีเกณฑ์ชะตายื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนา โชคชะตาของท่านตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล ดวงชะตาจัดหนักจัดเต็มมีการถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่น คุณจะได้ค้นพบได้พบได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายหลากหลายอาชีพพระราชาแห่งดาบถือดาบตั้งขึ้นประหัตประหารศัตรูหมู่มาร นะผมการมองการไกลถึงอนาคตการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งม้าพยอง นะผมการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่น การที่ท่านลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันอย่างมีความสุข ถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนามีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น ปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอีฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตา ดวงชะตานี้เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเอาหารจะเป็นไปได้ด้วยดี นะปัญหาต่างๆที่เข้ามาจัดหนักจัดเต็มนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา นางมาเตือนเพราะว่า sixth sense ของท่านอย่าไปใช้โม่ๆซั่วๆ อย่าไปเป็นนะคนใช้ใครต้องดูดวงให้ใครหรือว่าจะทำอะไร นะครับผมท่านควรที่ต้องใช้ sixth sense ของท่านใช้สำหรับตัวท่านเอง ไว้อย่างรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าไว้ป้องกันเรื่องราวอาเพศอาถรรพ์ไว้ป้องกันเรื่องราวต่างๆและรู้จิตใจคน คนคนนี้มาดีหรือมาร้ายจะได้รู้นะครับผม sixth sense สัมผัสพิเศษมันแรง นะครับผมคนเราแค่มองหน้าก็รู้นะครับรู้ใจนะครับผมแต่ sixth sense ของคนมันเกิดความแม่นยำหรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับใครบางคน การตัดสินใจยังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชค ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาฟ้าดินโดนบันดาลโดนจิตโดนใจเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune บังเกิดขึ้นในโชคชะตาตกตำแหน่งดาบสองไขว้ คิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวโดดได้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า การยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ถ้าผมจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี อัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในเมื่อมีดดาบปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นทุกสิ่งทุกอย่างปัญหาต่างๆตกตำแหน่งแฮงแมน นะผมรู้สึกย่ำแย่รู้สึกอึดอัดรู้สึกตกต่ำเบี้ยดินตกตำแหน่งเดอะสตาร์ แสงสว่างมนจันทราเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักรและชาลอตเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงนี้จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะพลิกเปลี่ยนแปรผัน นะครับการยืนหยัดต่อสู้แบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงขอทำนายว่าดวงนี้จะมีรายได้เป็นพิเศษ ด้วยโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาตกตำแหน่ง The Tower นะครับเหมือนจะดีแต่ว่าปัญหาต่างๆมันก็เข้ามารุมเร้าท่านก็อย่าไปทักมั่วซั่วอย่าไปพูดคุยมั่วซั่วแล้วกันนะผมถ้าบางคนถึงขั้นเขาเรียก sixth sense เห็นผี คนเห็นผี เพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นเห็นก็ทำเป็นไม่เห็นทำเป็นไม่รู้ นะผมนกน้อยจะนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาเพราะฉะนั้นเห็นเฉพาะเทวดาก็พอ นะผมเห็นอย่างอื่นอย่าไปทักอย่าไปยุ่งเกี่ยว มีดดาบปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง ครับอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวนะผมทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาประเดประดังถึงตัวท่าน สามเหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาจะเกิดความคล่องตัว เกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีตกตำแหน่งเอมเมอรัลนักรบกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นนะผมยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี เทพเทวดาฟ้าดินยังบังเกิดขึ้นในโชคชะตาเบื่อหน่ายกับการชิงไหวชิงพริบเพราะฉะนั้นท่านดวงของท่านขอทำนายว่าท่านไม่ชอบคนเข้ามาใช้เล่ห์เหลี่ยมมันน่าเบื่อ ครับผมการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่น นับตกตำแหน่งเอ็มเพส ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษานับไฮเปอร์เพนบังเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงนี้เทวดาฟ้าดินเข้าข้างสนับสนุนค้ำชู นะผมจะทำอะไรก็เกิดความรื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำอย่างมีความสุข มีการประจบประแจงเลียแข้งเลียขาเอาอกเอาใจท่านเป็นพิเศษ ปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีพังพินาศ ดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตาคิดพินิจไต่ตอง นะผมด้วยบุญกุศลวาสนา การมองการไกลถึงอนาคตการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด นะผมคิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบอัศวินขี่ม้าถือดาบ ดวงนี้จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะพลิกเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีขอทำนายว่าเป็นไปตามนี้ ถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูหมอซันได้ขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย นะท้ายคลิปนะครับผม คลิปราศีเมษนะครับผมหมอซันทำคลิปพิเศษสำหรับชาวราศีเมษไว้ ขอให้ท่านรับฟังต่อกันยาวๆได้เลยครับ
เมื่ออย่างเข้าสู่เดือนใหม่สำหรับชาวราศีเมษที่ขึ้นชื่อเรื่องความกล้าหาญมุ่งมั่น และความเป็นผู้นำดูเหมือนว่า จะมีโอกาสดีๆรออยู่หลายด้านทั้งในเรื่องการงานการเงินการเรียนรวมถึงการค้าขายที่อาจดูมีทั้งจังหวะก้าวหน้า และความท้าทาย ผู้ที่มีลัคนาหรือเกิดในราศีเมษมักจะค่อนข้างตั้งใจเด็ดเดี่ยวไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆอยู่แล้วช่วงนี้จึงเป็นช่วงเวลาที่อาจได้พิสูจน์ความแกร่งของคุณและต่อยอดสิ่งที่คุณหวังเอาไว้ให้เกิดขึ้นได้จริง อย่างไรก็ดีดวงชะตาในแต่ละด้านอาจมีรายละเอียดเฉพาะเจาะจงที่ไม่เหมือนกันนักบางเรื่อง ต้องใช้ความอดทนบางเรื่องใช้ไอเดียสร้างสรรค์และบางเรื่องอาจต้องใช้สัญชาตญาณเข้ามาช่วย เราจะพาคุณไปเปิดประตูสู่ดวงชะตาประจำเดือนนี้ของชาวเมษแล้ว ลองพิจารณาถึงความน่าจะเป็นรวมถึงแนวทางที่จะทำให้คุณสามารถปรับตัวหรือตัดสินใจได้อย่างมั่นใจมากขึ้น 1. ภาพรวมดวงชะตา เดือนนี้สำหรับชาวราศีเมษเปรียบเหมือนการรับรู้ถึงการเคลื่อนไหวของพลังงานที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวประจำราศีเมษเปรียบเสมือนพละกำลังที่พร้อมพุ่งชนอุปสรรคในเดือนนี้พลังงานของคุณจะมีทั้งความกระตือรือร้นตั้งแต่ต้นเดือนแต่มักเผชิญกับอาการเหนื่อยตึงเครียด หรือล้าทางอารมณ์ในช่วงกลางเดือนเล็กน้อย เนื่องจากต้องใช้พลังเยอะหากมีหลายภารกิจที่เข้ามาพร้อมๆกันจำเป็นต้องบริหารจัดการให้ดี อย่างไรก็ตามข้อดีของอิทธิพลดาวอังคารในช่วงนี้คือการช่วยเร่งให้สิ่งที่ค้าง หรือแผนการต่างๆเดินหน้าไปได้เร็วขึ้น คุณจะพบว่าตัวเองมีพลังในการริเริ่มสูงอยากลองทำอะไรใหม่ๆ หรืออยากเสริมสร้างทักษะบางด้านให้เก่งยิ่งขึ้น ขณะเดียวกันช่วงปลายเดือนดาวพฤหัสบดีอาจส่งอิทธิพลเชิงบวกกระตุ้นปัญญาความคิดที่ผุดไอเดียใหม่ๆ ทำให้คุณสามารถวางแผนได้อย่างมีแบบแผนและอาจได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีที่จะสนับสนุนคุณ เดือนนี้จึงกลายเป็นเดือนที่เหมาะแก่การลงทุน ลงแรงเริ่มต้นอะไรที่อยากทำมานานหรือแม้แต่พยายามจัดระเบียบตารางชีวิต ให้เรียบร้อยยิ่งขึ้น คนที่มีความฝันหรือเป้าหมายใดๆ ก็จะมีโอกาสลาดยาวไปถึงความสำเร็จ หากไม่ประมาทและวางแผนรองรับความไม่แน่นอนที่อาจเกิดขึ้น 2. ด้านการงาน ด้านการงานของชาวราศีเมษในเดือนนี้จะค่อนข้างโดดเด่น โดยเฉพาะคนที่ทำงานในสายบริหารจัดการงาน ด้านการตลาด หรือมีการประสานงานกับผู้คนจำนวนมากคุณจะได้แสดงศักยภาพเป็นผู้นำมีโอกาสได้ตำแหน่งสำคัญ หรือได้รับความไว้วางใจเพิ่มเติมจากผู้ใหญ่ในองค์กร ซึ่งช่วงกลางเดือนอาจมีโปรเจกต์ใหญ่เข้ามาให้คุณต้องลงมือจัดการ ซึ่งจะเป็นบทพิสูจน์ความสามารถที่แท้จริง อย่างไรก็ดีคุณอาจต้องรับมือกับความกดดันหลายด้าน ทั้งจากความคาดหวังของคนรอบข้างเอกสาร ที่ต้องดูแลมากขึ้น หรือแม้แต่การสื่อสาร ที่ต้องใช้ความระมัดระวังเวลาส่งต่อข้อมูลเพราะแค่คำพูดที่เล็กน้อยอาจกลายเป็นประเด็นใหญ่ได้ง่ายๆ โดยเฉพาะในทีมงานที่มีหลายฝ่ายเกี่ยวข้องคุณจึงต้องวางตัวเป็นกลาง และบางครั้งต้องสวมบทนักเจรจาที่ดีเพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้ง สำหรับคนที่ทำงานฟรีแลนซ์หรือทำธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้จะมีงานเข้ามาเพิ่มมากขึ้น แต่อาจเป็นงานในลักษณะเร่งด่วน ที่ต้องอาศัยการบริหารเวลาระดับสูงคุณควรมีตารางงานที่ละเอียด เพื่อที่จะไม่ผิดนัดลูกค้าหรือส่งงานช้าหากจัดการได้ดีคุณมีแนวโน้มจะได้ลูกค้าประจำเพิ่มหรือได้โปรเจกต์ต่อยอดจากเดิม 3. ด้านการเงิน การเงินของชาวราศีเมษในเดือนนี้มีเกณฑ์ขยับขยายไปในทางที่ดีขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปคุณอาจมีรายได้พิเศษเสริมเข้ามาจากงานรองหรือได้โอกาสสร้างเม็ดเงินจากไอเดียบางอย่างที่คุณคิดไว้นานแล้วคนที่ทำงานประจำมีลุ้นรับโบนัสหรือค่าตอบแทนเพิ่มขึ้นหากบริษัทเห็นผลงานชัดเจนอย่างไรก็ตามคุณควรวางแผนการใช้เงินอยู่เสมอเพราะการมีรายรับเพิ่มขึ้น หมายความว่าอาจมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นตามไปด้วยหากมองในมุมการลงทุนมีเกณฑ์ว่า จะมีการใช้จ่ายค่อนข้างหนักช่วงกลางเดือนไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่พักอาศัยการดูแลสุขภาพหรือการซื้ออุปกรณ์จำเป็นในการทำงาน ในอีกด้านหนึ่งดวงดาวบอกว่าถ้าชาวเมษต้องการใช้กลยุทธ์เก็บเงินระยะยาวช่วงนี้เหมาะที่จะเริ่มเก็บออมอย่างต่อเนื่อง หากคุณหาเครื่องมือการเงินใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์การลงทุน หรือการออมระยะยาวก็อาจพิจารณาศึกษาดูให้ดีก่อนตัดสินใจ เพราะเป็นจังหวะที่คุณมีกำลังทรัพย์มากกว่าช่วงก่อน ด้วยความเป็นคนกล้าของชาวเมษอาจจะมีการตัดสินใจใช้เงินก้อนบางส่วนเพื่อลงทุนใหม่ๆ แต่ขอให้หาข้อมูลครบถ้วนวางแผนให้ชัดเจนอย่าปล่อยให้ความอยากรู้อยากลองมาบังตาจนลืมความเสี่ยง เพราะเมื่อพลาดขึ้นมาอาจทำให้คุณเสียกำลังใจ และสูญเงินสูงกว่าที่คาดคิดไว้ 4. ด้านการเรียน คนราศีเมษที่อยู่ในวัยศึกษาเล่าเรียนหรือแม้กระทั่งคนทำงานที่กำลังเรียนต่อเดือนนี้พลังงานความขยันของคุณจะพุ่งสูงขึ้นเป็นพิเศษ คุณจะรู้สึกว่าอยากพัฒนาศักยภาพตัวเองมีแรงบันดาลใจในการเรียนรู้สิ่งใหม่ เหมาะอย่างยิ่งที่จะวางแผนอ่านหนังสือติวเข้มหรือเข้าคอร์สอบรมระยะสั้นที่เสริมทักษะราศีเมษเป็นราศีที่ขึ้นชื่อว่าเรียนรู้ไวต่อยอดเร็วหากมีเรื่องที่คุณสนใจและอยากเชี่ยวชาญก็ไปให้สุดสายอย่างเต็มที่ อย่างไรก็ตามคุณอาจมีงานกลุ่มที่ต้องแชร์ไอเดียกับเพื่อนๆภายในชั้นเรียนหรือโปรเจกต์กลุ่มขนาดใหญ่ ซึ่งถือเป็นโอกาสดีที่จะฝึก Leadership Skill แบบอ่อนโยนคุณอาจได้เป็นหัวหน้าทีมหรือตัวตั้งตัวตีในการนำทีมก็ควรระวังอย่าใจร้อน หรือตัดสินเพื่อนเร็วเกินไปการครองสติ และความสงบนับเป็นการบริหารสถานการณ์ที่เพื่อนๆจะเชื่อมั่นในตัวคุณมากขึ้น หากใครกำลังวางแผนเรียนต่อต่างประเทศ หรือสมัครทุนศึกษาเดือนนี้อาจเป็นช่วงที่น่าสนใจเพราะเอกสารที่คุณเคย เตรียมไว้อาจถึงเวลายื่นหรืออาจได้อาจารย์ที่ปรึกษาที่เหมาะสมอย่างไรก็ดีอาจต้องตรวจสอบความพร้อมและมีแผนสำรองหากถูกปฏิเสธ เพื่อไม่ให้เสียเวลา